สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวผายเดินทางมาฮอดเคิ่งทางจำปาสักนั่นทุกคน หลังที่เห็นอยู่ทางหน้านี่ก็จะเป็นภูมะโรงเนาะทุกคนเนาะ ภูที่ต่อกันยาวละเลียดไปฮอดพู้นแหละ ปราสาทหินวัดภูพู้นเนาะ เป็นภูที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เล่าขานตำนาน เล่าขานกันมาคือหลายร้อยหลายพันปีนะทุกคนเนาะ นางมะโรง ท้าวบาเจียง นางมะโรงเนาะ ก็คือเพลงหลายอาจารย์ประพันธ์เพิ่นแต่งขึ้นมาเนาะ นางมะโรง ท้าวบาเจียง เป็นตำนานเล่าขานกันมาเนาะ ตอนนี้บ่าวผายก็ฮอดเขตชายแดนเมืองจำปาสัก แขวงจำปาสักแล้วทุกคน ก้าวเข้าสู่เมืองมรดกโลกแล้วเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามแฮงทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าใกล้จะฮอดบุญวัดภูแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังอีกบ่พอเท่าใดมื้อก็เป็นบุญวัดภูแล้วเนาะทุกคน ก็คือบุญวัดภูเพิ่นจะตั้งในวันที่ 2 เดือน 2 นะทุกคนเด้อ อันนี้ทางเข้าวัดภูเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิปูยางให้เนาะ เป็นหมู่บ้าน
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยมาฮอดบ้านหนองสา เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสักทุกคน อยู่ทางหลังนี่ก็เป็นวัดภูจำปาสักเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ประชาชนเพิ่นก็กะเกียมบุญวัดภูเนาะ เดือนหน้าแม่นบ่
ท้ายเดือนนี้ติลูก
ท้ายเดือนนี้เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ ไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะทุกคน อยู่ทางหลังจะเป็นวัดภู หรือว่าวัดนั่น ภูนั่นเด้เนาะ ภูมะโรงเนาะ
บ่ ภูหงส์เพิ่นเอิ้น
โอ้ เอิ้น ประชาชนเพิ่นเอิ้นภูหงส์เด้อทุกคนเด้อ ภูหงส์ แต่นั้นไปพุ้นจะเป็นภูมะโรงเนาะ
ภูเก่า
ภูเก่า บัดภูมะโรงอยู่ไสซั่น
แม่นทางเมืองเสเพิ่นบ่ มาภูเนาะ
โอ้ ข้อยว่าแถวนี้แม่นภูมะโรงเบิด ความเชื่อคนแถวปากเซ โอ้ แม่นเนาะ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ ยามบุญนี่บุญครับที่แม่นเนาะ บ่ได้อยู่ไหนเนาะ
โอ้ย โอ้ย ก็คือเป็น
โอ้ย คึมคนแท้คนว่า ว่าจนเบียดกัน
หลาย
บัดช่วงโควิดนั่นติคนบ่หลายเนาะ นี่ประชาชนบ้านหนองสา เพิ่นก็คือบ้านนี่ก็เป็นบ้านดั้งเดิมเนาะ บ้านแต่ปึกแต่ปูแต่คาวจำปาสัก เออ นี่เพิ่นเฮ็ดกระติบข้าวนี่นะ พรบ่ซื้อดอกซ้ำเพิ่นบ่ ของเฮาขาดเบิดเลย โอ้ เพิ่นเฮ็ดหนาเป็นหนาเด้นี่นะ ตาย ภูมิปัญญาท้องถิ่นทุกคน อยากให้ทุกคนเข้ามาซื้อได้เด้อทุกคนเด้อ อยู่บ้านหนองแสเนาะ พุ้นน่ะ ตัวนี้จะเป็นนั้นกระติบข้าวกันบ่
แม่น บ่ทันได้ตัด บ่ทันได้
โอ้ บ่ทันได้ตัด
ยังบ่ทันตัด
ตัดแบบนี้เป็นคือจะพับอยู่นี่ ตัดเนี่ย ตัดแบบ
เออ ตัวนี้มันตัดแล้วเนาะนี่เนาะ แม่น ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะ
ตัดแล้ว
หน่วยเท่าใดปกติขายนำแถวนี้
โอ้ย ก็ถืกแล้ว คงแบบว่าขายโบจังซั่นเด้ บ่ได้ใส่ตีน
โอ้ ขายโบ ขายโบ บ่ทันได้ใส่ตีน
10,000 เท่านั้นแหละ
โอ้ ໃສ່ຕີນຂ້ອຍໄດ້ຕິ ຂ້ອຍຊິຊື້ນຳນີ້ ມີແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ມີແຕ່ສານຈັ່ງຊັ້ນ.
ໂອ້
ຢູ່ຫົນທາງລົງໄປທາງຄົບຫັ້ນ ມັນມີຫາດເບື້ອງນີ້.
ໂດຍ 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 ພີ່ນະ ເພິ່ນເຮັດຕອກໄວ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ພຸ້ນນະ ຕອກໄມ້ໄຜ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ ໄມ້ເຫ້ຍ
ໄມ້ເຫ້ຍ. ອ້າວ ທຸກຄົນ ເພິ່ນເອົາໄມ້ເຫ້ຍມາເຮັດ. ພຸ້ນນະ ໄປເບິ່ງງ່າຍເນາະ ສານຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ວ້າວ ເນາະ ເພິ່ນສານເນາະ. ນີ້ໆໆ ສີມືເພິ່ນເນາະ. ນີ້ແຫຼະເປັນຄົນພື້ນຖານຢູ່ກັບວັດພູເດີທຸກຄົນເດີ ບ້ານໜອງແສເນາະ. ຄືເພິ່ນຢູ່ມາແຕ່ປູ ແຕ່ກີ້ກໍຢູ່ມານີ້ຫຼາຍປີເນາະອ້າຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະ
ແຕ່ແມ່
ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ ແຕ່ປູແຕ່ປູນະ. ນີ້ ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍເດີອ້າຍເດີ. ໂອ້ ສາວລົງເພຈພຸ້ນນະ ໄມ້ເຫ້ຍບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ກໍໄມ້ເຫ້ຍ
ໄມ້ເຫ້ຍກໍເອົາສູງແຫຼະ.
ອ້າຍ ໂຕໄມ້ເຫ້ຍນີ້ເຮົາມາແຕ່ໃສ ຄືບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ? ຮະ?
ຄືຂຽວພຸ້ນແມ່ນເລີຍ.
ແມ່ນເບິດໂລດ. ແມ່ນ ຂຶ້ນພູເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ
ຂຶ້ນພູຢ່າງດຽວ
ຂຶ້ນພູຢ່າງດຽວທຸກຄົນ. ບໍ່ຢ້ານວ່າຂຶ້ນພູ?
ຢ້ານຫຍັງນະ?
ແຖວນີ້ເຂດບໍ່? ເຂດຢູ່ເນາະ.
ກໍຢູ່ກັບປາກເຮົາ
ຢູ່
ກໍທຳມະດາ ເຮົາເປັນຄົນພື້ນຖານ.
ເຂົາວ່າແຖວນີ້ໄທລາຫຼາຍເນາະ ເຂົາຊົງເຂົາເຈົ້າຫຼາຍແມ່ນບໍ່? ມັນເປັນປະເພນີບຶກດຳບັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາເຊື່ອ
ທຳມະດາເນາະ
ທຳມະດາ
ສາມັນເນາະ ໄປຫາກິນ
ດຽວນີ້ມັນບໍ່ຄືເກົ່າເນາະ ເນາະ. ຄວາມເຊື່ອມັນຢາກຕ່າງໄປໝົດ.
ຄືແຕ່ກ່ອນນະ
ເຊື່ອແຮງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເທັກໂນໂລຢີມັນເຂົ້າມາຫຼາຍເນາະ. ຄວາມຈະເລີນ
ໂອ້ ຈະເລີນນຳຄືກັນ ບອກວ່າ
ໃສເຮືອນນະຢູ່ໃສ?
ກໍນີ້ແຫຼະ.
ເຮືອນນີ້ບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ຢູ່ກັບແມ່ແມ່ນເນາະ ແມ່ເຖົ້າ. ເຈົ້າຄົນເປັນລູກເຂີຍແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່?
<coughs> ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ກໍມ້າງເຮັດໃໝ່ ນີ້ກໍສ້າງໃໝ່. ມັນກໍເມຍຂ້ອຍທີ່ສານກະຕິບ.
ໂອ້ ກໍເປັນຊັບອັນນີ້ ເພາະວ່າຊິຊື້ຊ່ອຍຈະຢູ່ເປັນກະຕິບເຂົ້າ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີກົ້ນມີຫຍັງເນາະ.
ສານໂບ ເປັນສົ່ງໃຫ້ເຂົາ.
ໂອ້ ໜ່ວຍເທົ່າໃດນະ?
ໜ່ວຍ 10 ພັນໂບ.
ອໍ ສະມາຖືກແທ້.
ເຂົາໄປໃສ່ຕູ້ໃສ່ຫຍັງເອງ ເຂົາໄປຈ້າງຄົນຕື່ມ.
ເຂົາກໍໄປຈ້າງເອງເນາະ.
ເຂົາກໍໄດ້
ກໍພໍໄດ້ຫາອາຊີບເສີມໄປໜ້ອຍເນາະ ພໍໄດ້ເຮັດໄປນະ.
ອາຊີບເສີມໄປ.
ໂດຍ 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 ນີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍບຸນວັດພູແລ້ວນີ້ເນາະ. ນີ້ລູກສາວບໍ່ນີ້?
ຫຼານ.
ໂອ້ ຫຼານສາວ. ມ່ວນບໍ່ບຸນວັດພູຈັກໜ້ອຍນີ້ ເຈົ້າບໍ່ໄປຫຼິ້ນບໍ່? <laughs> ໂອ້
ຍົກເສົາອາທິດອີກແລ້ວ.
ຂຶ້ນ ແມ່ນເນາະ. ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍ.
ວັນຈັນກໍໃສ່ບາດ 5 ຄ່ຳ.
ໂຕນີ້ເຈົ້າບໍ່ມີພາສາເວົ້າບໍ່ແຖວນີ້?
ບໍ່.
ແບບພາສາຄົນວັດພູໝູ່ຫານຫຍັງ ຄົນແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ເວົ້າກັນຈັ່ງຊີ້
ມີແຕ່ເວົ້າພາສາລາວເຮົານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເພາະວ່າມັນກໍ ຄັນເຮົາໄປແຖວພຸ້ນ ແຖວປາກຊອມ ມັນຈະມີເຜົ່າຜູ້ໄທ ເຜົ່າ
ແມ່ນ ຕົວນັ້ນມັນເປັນເຂດໃຜເຂດມັນ.
ແຖວນີ້ບໍ່ມີຊົນເຜົ່າບໍ່?
ບໍ່.
ມີແຕ່ເວົ້າລາວເຮົາໂລດບໍ່? ເອົ້າ
ລາວໃຕ້ນີ້ຕິ.
ບໍ່ ເພາະວ່າຊົນເຜົ່າບຶກດຳບັນນະ.
ບໍ່.
ອໍ ທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ສອບຖາມຄວາມເປັນມາຂອງອ້າຍລາວ ວ່າຄືແຖວນີ້ຈະບໍ່ມີຊົນເຜົ່າ ບໍ່ມີແບບລະເວນລະວານ ນີ້ມີແຕ່ລາວໃຕ້ເນາະ ເວົ້າພາສາລາວໂດຍແທ້ເລີຍ ຟັງກັນເຂົ້າໃຈເລີຍເນາະ ເປັນວັດທະນະທຳຂອງຄົນລາວເນາະ. ວັດພູນີ້ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເນາະ ຄວາມດົນໜ້ອຍເນາະ ຈັກເທົ່າໃດພັນປີເນາະ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າບໍ່ຖືກ
ເວົ້າວ່າ
ເກີດມາໃຫຍ່ມາ
ເກີດມາກໍເຫັນໂລດແລ້ວຊະ. ນີ້ແຫຼະ ທຸກຄົນ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ພາບບ້ານເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຢູ່ແບບທຳມະຊາດນະທຸກຄົນເນາະ. ຢູ່ທາງຫັ້ນ ເຫັນຢູ່ຫັ້ນກໍຈະເປັນເດີ່ນວັດພູນະທຸກຄົນເນາະ ໜອງສານະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງຊື່ບ້ານນີ້ວ່າບ້ານໜອງສາທຸກຄົນ. ນີ້ນະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງ ປະຊາຊົນເພິ່ນກຳລັງຝັງເສົາຝັງຫຍັງເນາະ ເພິ່ນຊິເຮັດບຸນໃຫ້ຄົນຂາຍເຄື່ອງຂາຍຫຍັງນະ ຄົນຈະເຕັມເບິດບໍລິເວນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຈະເປັນພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເນາະ ກໍຄືບ້ານໜອງສາທຸກຄົນ ບ້ານໃຫຍ່ແຮງ. ອ້າຍ ຈັກຫຼັງຄາເຮືອນຢູ່ນີ້ອ້າຍ?
270 ປາຍ
270 ປາຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເປັນບ້ານດຶກດຳບັນຂອງປາສາດຫີນວັດພູມາແຕ່ດຶກດຳບັນນະທຸກຄົນ. ຖ້າທຸກຄົນທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກມາທ່ຽວກໍສາມາດມາໄດ້ນະທຸກຄົນ ມາບ້ານໜອງສານີ້ໄດ້ ມາສອບຖາມປະຊາຊົນຫຼາຍເນາະ ຢູ່ເຂດນີ້ທຸກຄົນ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນມາສຳຜັດກັບວິຖີຊີວິດຂອງຄົນລາວເນາະ ຢູ່ແຖວວັດພູ ຄວາມເປັນມາ ປະຫວັດນີ້ຫຼາຍແຮງເນາະ ເພາະວ່າລຸ້ນຕໍ່ລຸ້ນ ລຸ້ນຕໍ່ລຸ້ນມາຫຼາຍເຊັ່ນຄົນນະທຸກຄົນ. ກໍນີ້ບ້ານດຶກດຳບັນເພິ່ນຢູ່ມາຫຼາຍຮ້ອຍຫຼາຍພັນປີທຸກຄົນ.